คุยกันช่วงเบรกหลังครับดรสิงห์ทอง
ครับ
เมื่อกี้ช่วงเบรกแรกนี่คุยกันประเด็นเกี่ยวเรื่องเหมือนการเมือง
อ่าครับ
อ่ะการเมืองแต่นี้สิ่งที่จะละเลยไม่ได้อย่าลืมมันก็มีเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
ครับ
แล้วก็เรื่องทางสังคม
อ่า
คุณยิ่งลักษณ์นี่ นายกรัฐมนตรีเนี่ยผมผมว่าเลยผมจะตัดว่าที่เอาว่าที่ก่อนก็แล้วกันนะนะอ่ะเพราะยังได้ยังไม่ได้โปรดเกล้ามาเนี่ย
ครับ
นโยบายแรกที่ได้ยินท่านพูดบ่อยมากเกี่ยวเรื่องค่าแรงงานขั้นต่ำสามร้อยบาท
ครับ
แล้วประเด็นที่สองคือการพักหนี้เกษตรกร
นะ
ที่เขาบอกว่าทางการเมืองที่ได้สสภาคอีสานเป็นกอบเป็นกำมาเป็นร้อยๆเนี่ยนะเหมาเข่งมาเลยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เขาบอกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้แหละใช่เลยไม่ใช่ว่าส่วนหนึ่งใช่เลยเพราะว่าพี่น้องแถวภาคอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรเยอะ
ครับ
ชาวไร่ชาวนาอะไรต่างๆที่ทำมาหากินตรงนี้ สามสิบบาทของท่านเนี่ย ขับเคลื่อนแน่นอนนะดรสิงห์ทอง
ครับคือประเด็นผมอยากจะบอกนโยบายที่โดน
สามร้อยบาทโทษทีไม่ใช่อ่าสามร้อยบาทเป็นลดปากเลขศูนย์เข้าไปตัวหนึ่งอ่า
สามร้อยบาทคือนโยบายที่โดนใจพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ อันดับแรกผมเห็นชัดเจนเลยว่า
ครับ
คือบัตรเครดิตเกษตรกร
อ่า ครับ
นี่เขาบอกโดนใจไอ้พอบัตรนี้มันเหมือนกับแบบว่าใครมีบัตรนี้ทุกครัวเรือนนี้จะมีเงินอยู่ในกระเป๋าหมด
อืม เออ อ่าอ่า
ก็เหมือนท่านมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ในกระเป๋าไง
เออไปอย่างนั้นกดเอา
ก็กดเอาเพราะว่า
อ่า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 
ไม่มีชาวบ้านหรอกครับวันนี้เนี่ยไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาเห็นไหมครับต้องใครว่ามีหนี้เท่าไหร่ต้องมาปลดหนี้เพราะวันนี้ต้องไงพักชำระหนี้เพราะอะไรก็ไปกู้หนี้นอกจากในระบบไม่ได้แล้วไปนอกระบบฉะนั้นวันนี้
อืม อืม ครับ อืม
เรื่องบัตรเครดิตเกษตรกรเนี่ยเป็นเรื่องที่โดนใจพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะทางอีสานและทางเหนือ
ครับ ครับ
เอาละเอาประเด็นที่สองก็คือว่าวันนี้เนี่ย เป็นนโยบายที่ผู้ใช้แรงงาน
อืม
นะครับเขาบอกว่าโอ้นโยบายสามสิบบาทเออสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ต่อวันในขั้นต่ำเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
เป็นนโยบายที่ สหภาพแรงงานองค์กรลูกจ้างต่างๆ
อืมอืม เขาเขา
เขาเทคะแนนเสียงมาให้กับพรรคเพื่อไทย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพราะบอกว่านโยบาย
ขานรับเลยไหมคุณได้ขานรับเลย
เพราะว่านโยบายนี้ทำให้เขาเนี่ย
ครับ
เพิ่มเงินในกระเป๋าขึ้นในการจะซื้อสินค้าในการที่จะใช้จ่าย
เออ ครับ อืม
เอาละครับแม้จะมีเสียงท้วงติงจากสภาอุตสาหกรรม
เออ
จากธนาคารจากหอการค้าและนักวิชาการบางท่าน
เออ เออเขาบอกว่าเขาเจ๊งอืม
ผมถามว่าไอ้บางกลุ่มเนี่ยนะครับเขากลุ่มนายทุน
เออ ครับ
ที่อิงกับข้าราชการระดับสูงกับนักการเมืองแล้วแสวงหาผลประโยชน์
อืม มีผลประโยชน์ร่วมกันอืม
วันนี้ผมถามว่า
ครับ
ลูกจ้างหนึ่งคนเนี่ยนะครับได้เงินเดือนสามร้อยบาทต่อวันเนี่ยเขาสามารถเงินเดือนสามร้อยบาทไปเลี้ยงครอบครัว
ครับอืม อืม
บางบางครอบครัวเป็นอาทิตย์นะ
ครับ
แต่ผมถามนักธุรกิจบางคนกินไวน์ขวดละสองแสนนะ
<laughs> ผมไม่เคยกินไม่รู้
กินข้าว เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
<laughs> เออ
ผมถามว่าวันนี้
เออ
ท่านมือยาวสาวได้สาวเอามันถึงเกิดความเหลื่อมล้ำความไม่ยุติธรรมเรื่องความเหลื่อมล้ำสองปัญหาเกิดขึ้นทั้งรายเรื่องอะไรฮะรายได้
อืมอืม ครับ อืม ครับ อ่า
ทั้งเรื่องของอาชีพ
ครับ
ทั้งเรื่องของค่าครองชีพ
อ่า
เรื่องของการศึกษา
ครับ
และเรื่องเศรษฐกิจสังคม
ครับ
ผมถามว่าท่านเนี่ย กำไรมันมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
มันเป็น สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าที่ท่านผลิต
อืม
ทำไมไม่ลดเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นแล้วเผื่อแผ่ให้กับสังคม
ครับ
ที่เขาด้อยโอกาสอันนี้คือนโยบายที่ผมอยากจะ ท้วงติงไปสำหรับองค์กรที่ออกมาคัดค้าน
เนี่ย
เอาละแต่วันนี้เขาก็มีการประชุมกันใหม่ว่าจะมีการทบทวน ในเรื่องของแนวทางในการที่จะรัฐบาลจะขึ้นสาม ร้อยบาทต่อวัน
ครับ
ถ้ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ให้สัญญาประชาคมกับพี่น้องประชาชนไม่ทำแล้วนะครับ
เออ
จะเป็นบุมแรงเลยครับ
อ่าย้อนกลับมาเลย
ย้อนกลับมาพรรคเพื่อไทย
เออมาเล่นงานพักเลย
ลายุรัฐบาลนี่
สั้น
สั้นลงแน่นอน
ไม่เร็ว
อันนี้ฟันธง
<laughs> เร็วด้วยอันอันนี้ฟันเลยใช่ไหม
อันนี้ฟันธงเพราะว่าเรา
<laughs> อันไหนมั่นใจนี่ฟันเลยนะตัวนี้ฟันเลย
เอาเราไม่ดีแต่พูดเนี่ย
เออเออ
เราพูดแล้วต้องทำแต่ถ้าดีแต่พูดแล้วมาอ้างโน่นอ้างนี่
เออ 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 เออ
ไม่ได้ยกเว้นว่า นโยบายเหล่านี้
ครับ
มันไม่ได้ทำทันทีเพียงว่าจะทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นมีเงื่อนไขและเงื่อนเวลาไว้
อืม เห็นบอกประมาณ
อ่า
ต้นปีหน้าดรสิงห์ทองเออเออ
ต้นปีหน้าหนึ่งมกราคมปีห้าห้า
เห็นบอกเขาก็มี step นะ
มีสเต็ป
อ่าว่ามาศึกษาดูข้อมูลเพราะว่าทำตรงนี้เอาเล็กเข้าใจแหละเมื่อเมื่อมีส่วนหนึ่งฝ่ายได้อีกส่วนหนึ่งที่เสียบอกนายทุนขุนศึกของท่านนะก็ต้องไปดูว่าตรงนี้รัฐบาลชดเชยเขาได้อย่างไงในแง่ผู้ประกอบการ
ครับ ครับ แต่ตอนนี้เขายอมรับขึ้นทั้งสภาอุตสาหกรรมทั้งหอการค้านักวิชาการเนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยนโยบายออกมามันยังไม่มีรายละเอียด
เออ ครับ เออ ครับ เออ
ขั้นตอนในการปฏิบัติแต่วันนี้
ครับ เห็นเริ่มเริ่มเห็นรายละเอียดแล้วใช่ไหม
พรรคเพื่อไทยกำลังทยอย ทำไมเราบอกว่ายังไม่ปล่อยขนาดนี้เยอะเพราะว่ารัฐบาลยังไม่แถลง
เออ ครับ
นโยบาย
เออ
ต่อสภา
อ่า
ฉะนั้นวันที่แถลงนโยบายสภานั้น
เออ
ฝ่ายค้านเองเขาก็สามารถยื่นกระทู้สดและถามมาได้ถูก่ไหมฮะฉะนั้น
อาในระบบรัฐสภา
ใจเย็นๆ
เออ
ใจเย็นๆหน่อยหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ใจร้อนแล้ววันนี้เนี่ย บริษัทห้างร้านต่างๆสภาอุตสาหกรรมหรือสภาหอการควรกลับไปดูตัวเองสักนิดหนึ่งว่า
อืม อืม
วันนี้พ่อค้าแม่ขายของท่านทั้งหลายเนี่ยที่ผลิตสินค้ามาเนี่ย
อ๋อ ครับ
หนึ่งกักตุนสินค้าแล้ว
อ่าเริ่มละเริ่มละ
สองไปขึ้นราคาสินค้าแล้ว
อ่าขึ้นไปก่อนละ
แล้วบอกว่านี่จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นมาผมต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยท่านไปควบคุมองค์กรกวาดขยะองค์กรของท่านให้ดีก่อน
<laughs> ครับ อืมอืม
อันนี้ผมไม่ได้มองเรื่องเชิงอคติแต่ท่านอย่าไปท่านติเพื่อก่อดีผมเห็นด้วยฉะนั้นวันนี้นโยบายของรัฐบาลผมเชื่อมั่นว่าสามร้อยบาทต่อวันเนี่ยนะครับขับเคลื่อนแล้วแต่ว่าจะมี
เออเออ ครับ ครับ อืม ขับเคลื่อนไป มี step เป็น step step อ่าเป็นโซน
โซน อาจจะว่าอย่างกรุงเทพมหานครซึ่ง
กรุงเทพมหานคร
อ่าหรือภูเก็ต
เชียงใหม่
อ่าเชียงใหม่หรือ
อ่าแถวโคราชอ่าอ่าใหญ่ๆหน่อย
อ่า แถวปริมณฑล อันนี้อย่างนี้เป็นต้น
อืมอืมอืม
นะไม่ใช่ทำทีเดียวทั้งประเทศไม่ได้
ครับ
และไอ้คนที่อยู่ในระบบก็เหมือนกัน
ครับ
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปมีหลักมีเกณฑ์
อืม
ถ้าไปขึ้นทั้งหมดมันเป็นหาเรื่องงบประมาณ
อืมอืม
งบประมาณซึ่งจะหาวันนี้วันนี้เราเป็นหนี้สาธารณะรับนับแสนแสนแสนล้าน
ครับ ตรงนี้ที่ที่เอ่ยนี่คือจริงๆแล้วทาง
ครับ
ฝ่ายนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของทางพรรคเพื่อไทยหรือว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็ทำการบ้านก็เตรียมไปแล้วแต่ที่ว่ายังไม่ปล่อยออกไปแล้วมีเสียงเอ่อไม่เห็นด้วยคัดค้านจากสภาอุตสาหกรรมท่านก็ดี
ครับ อ่า ครับ อ่าใช่หอการค้า
แต่มีหอการค้าแต่มีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างอย่าง
อ่า
ซี พี เขาเห็นด้วย
ก็เขาเห็นด้วย
เขาก็เริ่มพอเริ่มเห็นรายละเอียดที่เริ่มไปปล่อยไปเนี่ยเขาว่าเออถ้าอย่างเงี้ยเป็นไปได้แต่การที่ว่ายังไม่ได้แถลงเนี่ยนะ
เออถ้าใครอยากจะรู้เรื่องประเด็นตรงนี้นะของ ซี พี เนี่ยคุณต้องไปทฤษฎีสองสูง
เออเออ เออ
นะคุณธรินทร์เขามีเขียนหนังสืออยู่
เออท่านเขียนของท่านไว้เลย
อ่า อ่าถ้าไปเห็นนั่นแหละถ้าศึกษาตรงนั้นได้เนี่ยมันก็โอเค
อืมอืมอืม ครับ อ่า
นะฮะ
ครับทีนี้ที่บอกว่ายังไม่ปล่อยเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบาย
อ่า ถูกต้องฮะ
กับทางสภา
ครับ
คือพูดไปก็มันก็ยังทำอะไรไม่ได้
ครับ
หรือว่าถ้าด่วนพูดด่วนบอกไปนี่กลัวคนจะมาลอกคำตอบหรือเปล่าบางพรรคนี่เขาชอบมาทำหาคำตอบเพื่อน
คือวันนี้เราเราทำอะไรเนี่ยต้องต้องมีกรอบ
ครับ อ่า
นโยบายที่ชัดเจนแล้วก็เมื่อแถลงต่อสภาก็ถือว่าเป็น
สัญญาประชาคม
สัญญาประชาคมที่
รับแล้วต้องทำ
ต้องทำ
เออ
โดยนิตินัยด้วยซ้ำไป
ครับอืม
นะครับนะฮะทั้งพุทธนิตินัยครับ
ถามนิดหนึ่งถ้าถ้าทำแล้วขับเคลื่อนแล้วมันไม่ได้ถ้าทำได้ไม่มีปัญหา
มันก็ดูอย่างเงื่อนเวลาว่าถ้ารัฐบาลนี้มีอายุยืนยาวสามารถได้สืบทอดครบสี่ปีก็สามารถทำบรรลุได้ตรงนี้
เออ เออ ครบสี่ปีครบเทอมเออ สานต่อนโยบายนี้ทำได้แน่
แต่ถ้ารัฐบาลนี้อาจจะมีปัจจัยหลายตัว
เออ
นะครับไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อกลุ่มที่ยังไม่ยอมรับในการที่พ่ายแพ้ไปหรือกลุ่มที่เขาเรียกว่าจองเวรจองกรรมกันตรงนี้นะฮะ
เออ ครับ <laughs> คอยเตะสกัดเนี่ยนะเออเออเออ
เอาเตะเตะสกัดตัดขานะฮะหรือกลุ่มอาจจะมีการเอ่อมองว่าไม่อยากให้รัฐบาลนี้อยู่ยืดอาจจะมีอำนาจเผด็จการหรือมองไม่เห็นสั่งการเพื่อที่จะ
เออเออ เออ ครับ เออ เออกลุ่มก่อตั้งจัดตั้งมาล้มอย่างเดียว
อารมณ์อย่างเดียว
อ่า
ผมบอกว่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเงื่อนเงื่อนไขที่
นี้ก็ทำไม่ได้ ครับ
บางทีมัน มันเกินพ้นวิสัยไป
อืม เออควบคุมไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้ใครก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย
นะ ควบคุมไม่ได้ อัน นโยบายนี้ก็จะสะดุดและพี่น้องประชาชนเนี่ยแทนที่จะได้ประโยชน์จากนโยบายตรงนี้เนี่ย
อ่า
ก็ล้มเหลว
อืม
คือคือไม่ได้รับตามที่ รัฐบาลได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนฉะนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยผมอยากจะบอกว่า
ครับ ฮะ
จะต้องคอยเป็นหูเป็นตาดูแลและสนับสนุนนโยบายเหล่านี้เพราะว่านโยบายเหล่านี้เนี่ยมันจะตกถึงลูกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา
อืม อืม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 
นะฮะ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นเติบโตมีทุกคนนั้นทำมาค้าขายเนี่ยมีเงินมีทองใช้อยู่ดีกินดี
ครับ ฮะ <coughs> ครับ
แล้วมันจะมองมันจะคู่ขนานไปเรื่องของการศึกษา
อ่า
คู่ขนานกับเรื่องของ
สาธารณสุขการศึกษา
สาธารณสุขต่างๆฉะนั้นวันนี้นโยบายหลายนโยบายต้องขับเคลื่อนเป็นคู่ขนานกันไปหมด
เออ ครับ อ่า
ไม่ใช่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
นะคู่ขนานไปเพราะเวลานั้นมีค่า
อืม
เหมือนกับน้ำนะครับมันไหลไปมัน
เออ
มันจะหวนกลับไม่ได้
<laughs>
นะ
เออพูดถึงตรงนี้ดรสิงห์ทองที่คุยเกี่ยวกับเรื่องไอ้
ครับ
สองนโยบายเร่งด่วนที่ใช้เป็นกลยุทธ์ในการหาเสียงแล้วก็มั่นใจว่าทำได้แน่ๆแล้วก็ต้องทำเพราะเป็นสัญญาประชาคมไปแล้วเนี่ยนะต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศและเขาเลือกพรรคเพื่อไทยก็เนี่ยไม่ว่าเกี่ยวเรื่องของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวัน
ครับ ครับ ครับ
การ เอ่อพักชำระหนี้พี่น้องเกษตรกร
อ่าใช่
ที่ท่านออกบัตร credit card ไอ้ credit card ของเกษตรกร
ครับ ครับ
นี่พูดก็พูดแบบไม่อายนะ
อ่า
ผมกลับไปบ้านผมเนี่ยพี่น้องผมในอีสานเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าชั่วชีวิตยังไม่เคยเห็นหน้าตาบัตรเครดิตเป็นยังไง
อ่า
งานนี้เขาบอกเขามี
อ่า
เดี๋ยวต้องไปสอนการใช้เออเออจริงๆนะเขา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 บอกจริงๆนะเออเขา
ที่จริงที่จริงผมมีอยู่แล้วผมมีเป็นตัวอย่างอยู่ ครับ ก็มันก็เหมือนบัตร เอ ที เอ็มในบัตรบัตร
เออเออพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมเนี่ยเขาเออเขาเขาแม่แม่ชีวิตชาวนายเขาไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วถึงทองเออ
เอทีเอ็มที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ อ่าใช่ อ่าฮะ แล้วก็มันจะมีชิปอยู่ชิปอยู่เหมือนบัตรประชาชนถ้าท่านท่านมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่มันก็จะมีชิปอยู่ตรงเหมือนกับบัตรประชาชน
เออเออเออ เออ เออ ในนั้นมีวงเงินอยู่
มีวงเงินอยู่อะไรอยู่
อ่าพกในกระเป๋าเออ
อ่าเพราะในกระเป๋า
แล้วพูดถึงนี้บัตรเครดิตของพี่น้องเกษตรกร
อ่า
และโยงมาถึงเรื่องการพักชำระหนี้ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่สามปี
ครับ คือเมื่อกี้ผมคุยเรื่องเรื่องนิดหนึ่งเรื่องของไอ้ขึ้นค่าแรงเนี่ยแล้วในการแก้ไขเขาก็จะลดภาษีให้กับผู้ประกอบการ
อ่า อ่า อ่าครับ
แล้วก็ทำให้มีการหมุนเวียนแวตก็จะเข้ามาแล้วก็รัฐเนี่ยเวลาขายของได้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนไปกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้คือวงจรของมันแต่รายละเอียดเดี๋ยวมันยังมีมันต้องมีรายละเอียดเยอะเอาละ
เออ ครับ อืม อ่า ครับ อ่า อ่า ครับครับคือก็ไม่ทำให้ท่านผู้ประกอบการต้องเสียอะไรไปหรอกนะเพราะว่ารัฐก็ชดเชยตัวนี้
ต้องเสียคือคือเราเราต้องช่วยผู้ประกอบการยกตัวอย่างว่าเอาละผู้ประกอบการบางท่านบอกว่าเนี่ยผมผลิตเรื่องเครื่องหนังรองเท้าเนี่ยใช้แรงงานในเขตปริมณฑลเนี่ยโอ้แล้วขึ้นค่าแรงผมไม่ไหวเขาบอกถ้าคุณมีโรงงานโยกไปที่แนวชายแดนซึ่งมีค่าแรงทางต่าง
อ่าเข้าใจ อ่า ครับ เออตายเลยเออทำไง เออ เออ อ่าอ่าที่ดินก็ถูกแถวนั้นอ่าไป
จัง อ่าถูกด้วยแล้วก็มาจาก
เออ เออ
เขมรบ้างอะไรบ้างแรงงานต่างชาติ
ช่วงนั้นอาจจะส่งเสริมการลงทุนด้วยอ่า
อ่าแล้วราคาก็จะอ่าต่ำลงส่งเสริมการลงทุนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายลดภาษีให้เขาด้วยเนี่ยนะ
เออเออ เป็นไปได้ไหม อืม เออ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 
มันไม่ใช่ภาษีแค่ที่บอกว่า
เออ ครับ
จากสามสิบมาเหลือยี่สิบสามนะ
สามสิบเซนหมดเลยยี่สิบสาม
อ่าในปีห้าห้าแล้วปีห้าหกเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะมีลดหลายๆส่วนให้อย่างก็
ครับ อ่า เออ เครื่องจักรการนำเข้าอ่าบี
อาการนำเข้าเพราะวันนี้
โอไอ เครื่องจักรปลอดภาษีไปก่อน
คือวันนี้เนี่ยผมบอกว่าไอ้อุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยของเราที่มันประสิทธิภาพยังด้อยลงเพราะอะไรเพราะเครื่องจักรมันล้าสมัย
ครับ ฮะ ครับ เออ
โน้ตฮาวก็ไม่ทันสมัยฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณบอกเอาละเป็นจังหวะโอกาสที่คุณจะพัฒนาเรื่องคุณภาพสินค้า
เออ อืม
รัฐก็จะยกเว้นภาษีบางตัวหรือลดภาษีบางตัวเอาเครื่องจักรที่ทันสมัยมาผลิต
เออ คือคือบางคนไปตั้งแนวความคิดว่าเป็นวิกฤตน่าจะเอาตรงนี้มาเป็นโอกาสเลย
อ่า อ่า เอาแน่นอนผมได้คุยกับนักธุรกิจ
อ่ะ ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าวิธีนี้ง่าย
อืม ครับ
ไม่ต้องไปเสียนักวันนี้วิกฤตคือโอกาส
อืม
โอ้เขาบอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทแต่โอกาสของผู้ประกอบการวันนี้คุณต้องเครื่องจักรที่ล้าสมัยเนี่ยนะ
ครับ อืม
คุณสามารถเปลี่ยนเอาเครื่องจักรใหม่มา
โรเตทออกไปเลย
ลดเทออกมาเลย
อ่าอ่าเอาใหม่เข้ามา
แล้วท่านจะได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ประหยัดประหยัดเรื่องแรงงานด้วย
เออ เออ
แล้วยังได้รับการภาษีจากรัฐอีก
ครับ
อันนี้ รายละเอียดที่ลงลึกไปอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
อืมอืม อ่ะน่าเป็นประเด็นนะเนี่ยผู้ผู้ประกอบการชมรายการนี้อยู่นะเออน่าจะนะฉุกคิดเรื่องนี้นะเออเอาตรงนี้เป็นมาเป็นโอกาสขึ้นมาได้แล้วก็
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นค่าแรงสามร้อยบาท อ่า ครับ ครับ
ที่ผมถามพักชำระหนี้เนี่ยกำหนดไหมไหมว่ากี่ปีสามปีห้าปีอ่า
ครับ อ๋อ อ๋อสามปีอ่าถ้าสามแสนไม่เกินห้าแสนก็เอ่อ
ครับ
เอ่อเอ่อไม่เกินห้าแสนน่ะพักให้สามปี
อ่า ครับ อ่าสามปี
แต่ถ้าห้าแสนถึงล้านนี่พักให้ห้าปี
อืม อันนั้นพักทั้งทั้งต้นทั้งดอกเลยไม่ต้องคือไม่ต้องไม่ไม่จ่ายคือในสมมติส่วนลูกค้าใหญ่หรือว่าเจ้าของก็น่าจะเป็นพวกธกส
ครับ ครับ
อ่านี่นี่ครับ
เอาทั้งธกส
เออ
แล้วอาจจะต้องมี ธนาคารออมสินหรือ
เออ
ธนาคารของรัฐนะเข้าไปดูแล
นะครับอืมอืมอืม
หลายๆอาจจะ
หรือธนาคารอิสลามเออเอออ่ามีส่วนเนี่ย
อ่าครับที่เกี่ยวข้องแต่สามธนาคารเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นธนาคารที่จะต้องไปเป็นธนาคารหลัก
เออ ครับ หลัก เออ อ่าครับ
นะครับวันนี้ธนาคารเนี่ยผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าสมัยก่อนเนี่ยธนาคารออมสินก็ดีธกสก็ดี
ครับ ฮะ
นะฮะมักจะมีวัฒนธรรมของตัวเองคือเป็นพวกอนุรักษ์นิยม
เออ
คือจะทำก็ ไม่เหมือนกับ
ไม่ไม่
ธนาคารอื่นแต่วันนี้มัน
มันเป็นรัฐวิสาหกิจมันต้องรับคำสั่งข้างบนหรือเปล่า
ว่า ไม่ให้วันนี้มันมันมันเหมือนกับธนาคารมีการวิวัฒนาการมาเหมือนกับ
เออ เออ
ธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรกรุงเทพแล้ว
อืมเหมือนจะไปภาคเอกชนเยอะละเอออืมอืมครับ
ภาคประชาชนเยอะแล้วฉะนั้นวันนี้วัฒนธรรมเดิมเนี่ยหายไป
เออ
ฉะนั้นวันนี้ธนาคารสองธนาคารเนี่ยถึงมีบทบาทต่อ
ครับ อืม
รัฐมากเห็นไหมจะใช้ธกสก็ดีถือออมสินก็อย่างออมสินเมื่อก่อนท่านไปดูใช่ไหมวันนี้สำนักงานนี่รู้นะ
ครับ ฮะ ครับ อืม
นะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่มีการพัฒนา
ครับ
ฉะนั้นสองอย่างเนี่ยจำเป็นฮะ
อืมอืม
ธนาคารที่ต้องเข้าไปดูแลเรื่องนี้
ครับ
นะโดยเฉพาะบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยหรือการพักชำระหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยธกสเนี่ยต้องไปแล้วจากที่รัฐบาลการพักชำระหนี้สมัยพรรคไทยรักไทยเนี่ยนะครับเอ่อ
ฮะ ครับ ครับ
เอ็น พี แอล น้อยนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคนยากคนจนนะตอนนั้นธนาคารเหล่านี้กลัวมาก
ครับ เออ เออ
กลัวว่าจนแล้วไม่จ่ายหนี้จ่ายสิน
มันจะมีมันจะเบี้ยวหรือเปล่าไอ้เงินที่ให้ไปนี่ไม่ได้คืนแน่
สู้ สู้นักธุรกิจที่ลงอุตสาหกรรมใหญ่โตปรากฏว่า
เออเออ เออ
การใช้หนี้ดีกว่านักธุรกิจใหญ่อีก
เออทำไมมันตลปัดกลับไป
กลับไป
เออเออ
มันถึงบอกวันนี้ถึงนโยบายธนาคารเหล่านี้ถึงบอกว่าให้ คนยากคนจนกู้ฮะ
คือ คือดรสิงห์ทองไอ้คนที่มันขี้โกงมันตั้งใจโกงทำยังไงมันก็โกง
ครับ อ่า อ่าพ่อค้าฉลาดกว่าชาวบ้านชาวตาถีตาสาเนี่ยเขาซื่อ
เออ เออเออ เออป้าแม้จะมีมาผมกลับเป็นลูกค้าชั้นดี
อ่ะ อ่าใช่ชันดี
<laughs> มันก็อ่านั่นนี่เพราะนั้นมุมมองเนี่ยใครที่มองว่าเอ๊ะไอ้นี้มันมันไปแล้วมันต้อง
เนี่ยฮะ ครับ
ไปเอาอีลุ่ยฉุยแฉกไม่ไม่ใส่ใจจรรยาบรรณในการจะใช้เป็นลูกค้าชั้นดีเนี่ยคงไม่มีปรากฏว่าอย่าไปดูถูกพี่น้องชาวนาผมนะพี่น้องเกษตรกรผมแถวภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคส่วนไหนเนี่ยเขากลับมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำเทียบกับบางคนพวกนายทุนขุนศึกไอ้นั้นน่ะขี้โกงบางทีล้มบนฟูกดรสิงห์ทองก็ดีมาเออนะ
ครับใช่ อ่า ครับ ครับ อ่า เอาบนบนพวกนะครับเมื่อสมัยนายก
อ่าต้องคิดนอกกรอบละไม่ใช่เรื่องนี้ละเออ
นายกพลเอกชวลิตเห็นไหมฮะ เขาบอกมีนักธุรกิจประมาณนักธุรกิจใหญ่ประมาณสามสิบกว่าบริษัทใหญ่ในประเทศไทย
เออ ครับอืมยักยักเลยเนี่ยนะ
ลงขันบอก ลงขันว่า
เออ
ถ้าให้ไฟแนนซ์ล้มอย่างนี้นะ
เออ เออ
ลงขันว่าชวลิตต้องอยู่ไม่ได้
เออ
สุดท้ายพลเอกชวลิตก็อยู่ไม่ได้
เออม็อบสีลม
ตอน ไอ ไอ เอ็ม เอฟ ไงฮะอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะ
ครับเออ
แม้แต่คุณอำนวยวีรวรรณกระโดดหนีเลย
เออ
ออกมาช่วยรัฐบาล
เออ
ลุงจิ๋ว
ครับ
พอไปดูเรื่องการเงินดูที่โอ้ไม่ไหวแล้วประเทศจะล่มจม
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวตายแน่ๆตายแน่ๆเลย
กระโดดหนีก่อนเลย
เออไปก่อน
ว่าก่อนที่กระโดดเห็บกระโดดหนีก่อนเลย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
เออครับอืมดรสิงห์ทอง
ครับ
ผมมีเวลา เอ่อช่วงหลังนี้มานักสิบนาทีเนี่ย <coughs> ด้วยความไม่สบายใจ
ครับผม อืม
ตอนจัดรายการก็มีท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนก็ฝากถามบ่อย ว่าได้ติดตามเกี่ยวเรื่องของ เครื่องบินส่วนพระองค์นะครับที่ถูกคำสั่งของศาล
ครับ
แขวงเยอรมัน
ครับ
หรืออะไรอาจจะเป็นศาลแขวงในท้องถิ่นเขาเนี่ย เอ่อเขาเรียกเอ่อยึดใช่ไหมหรืออายัด
อายัดครับอายัดครับ
อายัดนะครับ เอ่อผมมานั่งคิดดูตรงนี้นะนั่งคิดลองคิดว่าเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเกิดมาผมจำได้ เอ่อเคยมีกรณีไหมที่ว่า เอาเป็นรัฐบาลชุดไหนที่เคยมีไหมที่ว่า ปล่อยปละละเลยจนเรื่องเนี่ยมากระทบกระเทือนเบื้องพระยุคลบาทเป็นอย่างยิ่งในฐานะที่คนไทยเราทุกคนเนี่ย
ครับ
เราเทิดทูนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ผมคนหนึ่งแล้วดรสิงห์ทองผมไม่สบายใจเกี่ยวเรื่องนี้ ถือว่าเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติของพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ท่านติดตามข่าวเรื่องนี้มั่งไหมดรสิงห์ทอง
ครับผมก็เกาะติดเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องของสถาบันที่พวกเราจะต้องเทิดทูนนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอยู่
ครับ ครับ อืม
พอสมควร
ครับ
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองสอง มีการแก้ไขปัญหามาจนถึงปัจจุบันแต่รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
โอ้สองสอง ครับ
โดยเฉพาะการนำของนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ย
เออ
<coughs> ทำให้บริษัท
วอเตอร์บราวน์อ่าวอเตอร์บราวน์
วอเตอร์บาวเนี่ยนะครับ ไปหยามหมิ่นสถาบัน
อืม
พระมหากษัตริย์ของไทยผมต้องบอกว่าสถาบันบางคนเนี่ยบอกว่าปกป้องสถาบัน
ครับ
รัก ที่สุดคือในหลวงห่วงที่สุดคือแผ่นดิน
ครับ เออ
แต่วันนี้ผมว่าคนเหล่านี้หายไปไหน
อืม
ทำไมทำไมไม่ปกป้องพระเกียรติของพระองค์ให้มีคนมาหยามหมิ่นพระเกียรติ
ครับอืม
ของพระองค์ศักดิ์ศรีของประเทศไทยเรา
อืม
ไม่เป็นเอกลักษณ์ไม่เคยขึ้นกับใครวันนี้ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันมี แถลงการของกลุ่มหลายกลุ่มออกมา
อืมอืม
บังเอิญผมก็ได้แถลงการเหล่านี้เขาบอกว่านี่ฮะผมได้แถลงการมาทั้งสองฉบับ
อืมครับ ฮะ ของกลุ่มไหนดรสิงห์ทอง
เนี่ยเขากลุ่มเนี่ยเขากลุ่มผู้ปกปักรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อืมครับ
เขาเรียกร้องถึงขนาดว่าการที่ กลุ่มนี้มาเรียกร้องเนี่ย
ครับ
เขาต้องการที่จะปกป้องซึ่งสถาบัน
อืม
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทย
ครับ
และรัฐบาลเยอรมันในปฏิบัติอยู่สองข้อ
อืม
ข้อแรกเขาบอกว่าให้รัฐบาลไทยในภายใต้บริหารงานของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ได้มอบหมายให้เอกชนไทยที่เป็นคู่กรณีกันแจ้งความดำเนินคดีกับสิ่งที่บังควรที่กระทำต่อบริษัท
อืม ครับ วอเตอร์บราวน์อืม
วอเตอร์บาว เอ จี ที่ที่ดูถูกเหยียดหยามสถาบัน
<coughs> ครับ อืม
หยามหมิ่นสถาบันอันเป็นที่เคารพเทิดทูนของคนไทยทั้งแผ่นดิน
เออ ครับ อืม
นะครับจึงช่วยนำสถาบันและรัชทายาทเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นตอนนั้นพระองค์ท่านอยู่ที่เยอรมันเนี่ย
ครับผม
เป็นตัวประกันให้รัฐบาลตนเองตลอดมา
อืม ยึดราชยานพาหนะของพระองค์อืมอืมอืมอายัดเออไว้
พระราชพญานาคพระองค์อันที่ข้อที่สองมันอย่างนี้ฮะให้รัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมนีเนี่ย
ครับ
ถ้าหากไม่ใช่คู่กรณีควรรักษาความสัมพันธ์อันดีในด้านการทูตและการค้าทั้งสองประเทศไว้
อืมอืม
แล้วก็ให้รัฐบาลไทยต้องดำเนินการอย่างเป็นธรรมอย่าเพิกเฉย
อืม
นะเพื่อให้เรื่องนี้ยุติโดยเร็ว
ครับ
และต้องไม่โยนความผิดไปให้ใครหรือรัฐบาล
อืม
ที่จะมาใหม่ชุดใหม่มานะเพราะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์
ชุดใหม่เออเออเออ ครับ
โดยตรง
อืม
ที่จะต้องแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตามคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้ถ้าเป็นแถลงแถลงการที่เกิดวันที่สองสิงหา
ครับ เออ ครับ ครับ
สองห้าห้าสี่เนี่ยนะครับนี่ฉบับที่หนึ่งแต่มันยังมีฉบับที่สองตามมานะที่ได้รับในตามมาว่า
อืมอืม ครับ อืม ครับ
มันมีข้อเรียกร้องที่เรื่องของบริษัทวอเตอร์บาวเอจีมินยามมินสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเช่นเดียวกัน
ครับอ่า
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นของกลุ่มผู้ปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์เช่นเดียวกันเขาบอกว่าไม่ไม่สบายใจ
ครับอืม อืม
นะที่รัฐบาลไทยไม่ได้ใส่ใจแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
อืมอืม
นะ ซึ่งทำให้
ครับ
สถาบันหลักของประเทศนั้น
อืม
มัวหมองนะ
ครับอืม
เสื่อมเสียพระเกียรติ
ครับ
อย่างร้ายแรง
อืม ฮะ
ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อรัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมัน
เออครับอืม
นะ แล้วก็ที่มีความไม่บริสุทธิ์ใจทำลายสถาบันเป็นการร่วมมือกันทำสิ่งที่บังควรอย่างยิ่ง
อืม
อันนี้นะครับ
ครับ
จึงขอให้ประชาชนทั้งประเทศ
อ่า
ได้โปรดใช้ดุลพินิจและก็วิจารณญาณในการเคลื่อนไหวอย่างมีสติเหมาะสม
ครับ อืม
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อสถาบันหลักของประเทศชาติ
ครับ
นะครับ
อืม
อย่างที่เป็นอยู่จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมันทราบเพื่อการแก้ไขปัญหา
อืม
มีทั้งสี่ข้อนะครับ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าประเทศไทยและประชาชนชาวไทยมีเอกราชของความเป็นไทย
อืม ครับ
ไม่ได้อยู่ภายใต้อาณัติของประเทศใดจึงขอให้ประเทศเยอรมนีเนี่ย
อืม
คืนพระราชยานพาหนะให้ประเทศไทยโดยเร็ว
ครับอืม
ข้อที่สองก็คือว่าการกระทำของรัฐบาลเยอรมันในครั้งนี้ ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าทนไม่ได้ที่เห็น
ครับ
พระประมุขและรัชทายาทถูกกระทำการดูถูกดูหมิ่น
อืม น่ะ
ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ อืม
จึงขอให้รัฐบาลไทยและรัฐบาลเยอรมันรับเหตุนี้ทันที
ครับอืมทันทีนะทันทีครับ
อันนี้ข้อที่สอง ครับ พอข้อที่สามว่า อาการยึดหรืออายัดตามคำสั่งศาลนั้นจะต้องเป็นทรัพย์สินของรัฐบาลไทยแต่ในกรณีนี้เป็นเครื่องบินส่วนพระองค์
อืม
บริษัทเอกชนของเยอรมันไม่สามารถยึดหรืออายัดทรัพย์สินส่วนพระองค์ได้
ครับอืม
แล้วก็ข้อที่สี่ รัฐบาลไทยอยู่ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต้องแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทเอกชนของเยอรมันที่ทำการดูหมิ่น
ครับ อืม
สถาบันอย่างร้ายแรงเพื่อกู้ศักดิ์ศรีประเทศไทยกลับคืนมาอย่างเร่งด่วนอันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ปก
ครับ ครับ
ปักรักษาสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ เป็นแถลงการฉบับที่สอง
อืม
ทับสองห้าห้าสี่
ครับ
ลงที่สองเนี่ยนะอันนี้คือ
อ่านั่นก็สี่ข้อ
ครับอ่า
<coughs> แต่ประเด็นมันอยู่ในเรื่องสิงห์ทองก็เอาง่ายๆเนี่ยหลักกฎหมายท่านก็เป็นนักกฎหมายว่า
ครับ
นี่คือทรัพย์สินส่วนของพระองค์เป็นเอกชน
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้คู่กรณี
นั่นไม่ใช่คู่กรณี
และผมประเด็นว่ารัฐบาลรัฐบาลผมไม่รู้ที่ไหนหรือว่าก่อนหน้านี้โดยเฉพาะรัฐบาลชุดรักษาการปัจจุบัน
ครับ
ทำไมถึงปล่อยปละละเลยอะไรต่างๆผมไม่เข้าใจ
นี่คือเกิดความเสียหาย
ผมฟังประชาชนทั่วไปก็ก็ไม่สบายใจ
ก็วันนี้คือข่าวล่าสุดที่ผมได้
ครับ
รับทราบมาคือว่าภายในอาทิตย์นี้
ฮะ ครับ
จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับเขาจะไปแจ้งดำเนินคดี
ที่เขาไม่สบายใจ อืม
กับผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้
อ่า
ว่าทำไมถึงปล่อยปละละเลยทำให้เสียเกียรติยศ
อืม ผู้ที่รับผิดชอบครับ
เสียศักดิ์ศรีของประเทศไทย
ที่มีส่วน อืม
ทำให้คนมาหยามหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยซึ่งเป็นที่ที่เป็นที่เทิดทูนของพี่น้องประชาชน
ครับ เออ นะครับ ผมว่าคนที่รับผิดชอบนะครับรัฐบาลชุดรักษาการก็ดีเนี่ย
ครับ ครับ
คงต้องดำเนินการสิ่งที่ถูกต้องโดยเร็วนะครับแล้วก็
ครับ
ดึงกลับมาซึ่งความเอ่อเรียกว่า พระเกียรติของพระองค์นะครับต้องต้องต้องกลับมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องต้องหาหนทางที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
ครับ ครับ
นะนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องประเทศไทยครับผมกับดรสิงห์ทองบัวชุมนะครับก็ได้พูดได้คุยเกี่ยวกับปัญหาหลายอย่างในเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็ท้ายด้วยสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็นและด้วยความไม่สบายใจของพี่น้องคนไทยเราทุกๆคนผมเชื่อว่าเขาต้องทำและแก้แก้ไขปัญหาโดยเร็วพลันและให้ถูกจุดด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องป้องกันอย่าให้เกิดขึ้นครับติดตามชมรายการของเราเช่นเคยนะครับสัปดาห์หน้า
ครับ
ครับคุยเฟื่อง